สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจอยุธยา Tourism and Sport ทุกท่านค่ะ
ในเดือนธันวาคมของทุกๆปีนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ซึ่งเป็นงานอีเวนต์ใหญ่ที่สุดของปีของอยุธยาครับ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่องค์กรยูเนสโกขึ้นทะเบียนนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองมรดกโลกครับ โดยในปีนี้ได้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ทางเพจอยุธยา Tourism and Sport ได้จัดทำสกู๊ปพิเศษเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เป็น guideline ค่ะ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่กำลังจะตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวในงานนี้ค่ะ งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกค่ะ จะจัดขึ้นทั้งหมดนะคะ สิบ วันด้วยกันค่ะ ซึ่งในงานนะคะจะจัดขึ้นในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยหน่วยงานที่ดูแลภาพรวมของงานนี้นะคะ นั่นก็คือที่ทำการปกครองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับและภายในงานนะครับจะมีการแบ่งโซนหรือพื้นที่ต่างๆในงานออกเป็นทั้งหมด สิบห้า โซนนะครับแต่ละโซนก็จะมีรูปแบบหรือคอนเซปต์ที่แตกต่างกันนะคะประกอบไปด้วยร้านเหล่ากาชาดนะครับ ถนนกินเส้นกินกุ้งนะครับ กิจกรรมเรือพาย ลานวัฒนธรรม สินค้าเกษตรวิถีไทย ตลาดย้อนยุค การแสดงแสงเสียงนิทรรศการพระราชกรณียกิจ สถาบันการเงินและผู้สนับสนุน สินค้าโอท็อป กิจกรรมนวัตวิถี ของดีท้องถิ่นไทย จุดถ่ายภาพ จัดแสดงและบริการให้เช่าชุดไทย และคาราวานสินค้าครับ
ค่ะและในส่วนของเวทีกลางนะคะ หรือว่าเวทีหลักของงานค่ะ ก็จะมีกิจกรรมบนเวทีค่ะในแต่ละวันค่ะที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะจะแบ่งเป็นนะคะ แปด กิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการประกวด The Best to be Number One ค่ะ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ การประกวดเยาวชนคนเก่งค่ะ การประกวดร้องเล่นเต้นโชว์อยุธยาทาเลนต์ค่ะ การประกวดวงดนตรีอยุธยา Music Challenge นะคะ แล้วก็ประกวดมิสอยุธยาค่ะ การประกวดหนูน้อยกรุงเก่า และการหมุนวงล้อรางวัลสลากกาชาดการกุศลค่ะ
และไฮไลท์อย่างหนึ่งของทุกปีนะครับก็คือการแสดงแสงเสียงเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของอยุธยานะครับซึ่งแต่ละปีก็จะมีรูปแบบและการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันไปครับมีหูฟังสามภาษาสำหรับชาวต่างชาตินะฮะค่าเข้าชมปกติ สองร้อย และ ห้าร้อย บาทนะครับคนอยุธยาเสีย หนึ่งร้อย บาท นักเรียนนักศึกษา ห้าสิบ บาท สามารถสอบถามและซื้อตั๋วเข้าชมได้ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ประทับใจมากค่ะ สวยงามมาก
ชอบทุกตอนเลย
We really loved the show.
I do
It was very colorful, uh, many, many costumes.
C'est ça? It's nice to see the, the, the history of uh, the place and everything. It was beautiful.
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจภายในงานด้วยนะครับ อย่างเช่น บริการรถรางล้อยางนะครับ หรือว่ากิจกรรมพิธีเปิดนะฮะซึ่งเป็นขบวนแห่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ รายละเอียดงานในภาพรวมนั้นนะครับ ทุกท่านสามารถสอบถามได้ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หรือถ้าสะดวกที่สุด inbox มาทางหน้าเพจของเราครับอยุธยา Tourism and Sports เราได้รวบรวมข้อมูลงานทั้งหมดไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับสกู๊ปแรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆค่ะ เกี่ยวกับในงานนะคะ และสกู๊ปต่อๆไปนะคะ ก็จะเป็นการเจาะลึกของรายละเอียดกิจกรรมค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะกดไลค์กดติดตามหน้าเพจอยุธยา Tourism and Sports นะครับทุกท่านจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสำหรับวันนี้ก็สกู๊ปของเรามีเพียงเท่านี้นะ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มามารำมาสิมารำกันดีกว่า รำวงอยุธยา พี่จ๋าอย่าหนีหน้าไกลบางบานแล้วก็รำหน่วยนาฏมหาราชก็วาดลวดลายลาดบัวหลวงจะคู่ใครและเจ้าขวัญใจอยุธยาและเจ้าขวัญใจอยุธยา บ้านแพรกนั่งคอยคู่ควงนครหลวงก็คอยคู่รำบางปะอินสาวงามหากใครก็รำกับหนุ่มเสนา